มิ่งขวัญนามเทคโนโลยี ราชมงคลงามดีศักดิ์ศรีสง่า สมเด็จพระ
รายการ RMUTTO on Air สวัสดีค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ ที่เราจะมาเล่าเรื่องราวรอบรั้วราชมงคลตะวันออก มหาวิทยาลัยแห่งการพัฒนาคนและพัฒนาชาติค่ะ ข่าวสารเรื่องราวแรกนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยนั้น ได้สนับสนุนและก็ส่งเสริมให้บุคลากรอาจารย์และนักศึกษาทุกคนภายในมหาวิทยาลัย ภายใต้มาตรการโควิด-19 นั้น ได้สืบสานและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในวันเข้าพรรษาประจำปี 2564 ค่ะ เนื่องในวันเข้าพรรษาประจำปี 2564 ปีนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกก็ได้ร่วมสืบสานแล้วก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการจัดกิจกรรมนะคะ ร่วมหล่อเทียนพรรษาสำหรับบุคลากรอาจารย์และนักศึกษาทุกคนค่ะนำโดยท่านอธิการบดีนะคะ ซึ่งกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสำหรับกรรมวันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในพันธกิจของมหาวิทยาลัยของเราที่มีหน้าที่ต้อง ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นๆนะครับ ซึ่ง ปีนี้ก็ได้เวียนมาครบรอบนะครับ ในการที่จะทำเกี่ยวกับการเข้าพรรษานะครับ เราจึงมีกิจกรรมในการหล่อเทียน แต่อย่างไรก็ตามปีนี้ถึงแม้ว่าเราจะเจอมาตรการโควิด แต่ว่าเรื่องวัฒนธรรมเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แล้วก็ มีความจำเป็นเพราะมันเป็นรากเหง้าของเรานะครับสำหรับในปีนี้เนี่ย เราได้มีการดำเนินการนะครับอย่างรัดกุมนะครับ แล้วก็ให้มีรูปแบบของการตามมาตรการของโควิด 100% และทั้งนี้นะเราก็จะได้ นำเทียน พรรษาของเราเนี่ยของทุกๆคนเนี่ยไปให้กับทางวัดของเราทั้งสองวัดนะครับ จากที่ได้กล่าวมานะครับ ก็อย่างไรก็ตามก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ มาร่วมกันหล่อเทียนนะครับ เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรา
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมภาพลักษณ์องค์กรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามเรื่องของกิจกรรมในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะด้วยงานศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะคะก็ได้จัดกิจกรรมโครงการหล่อเทียนพรรษาขึ้นเพื่อนำไปถวายเนื่องในวันเข้าพรรษานี้ค่ะ
ทราบมาว่าก่อนที่จะมีการหล่อเทียนร่วมกันของบุคลากรแล้วก็อาจารย์รวมถึงทุกคนในมหาวิทยาลัย เราได้มีการหล่อแม่พิมพ์เทียนนี้ขึ้นมาก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในการ โครงการนี้นะคะเราจัดทำขึ้นตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมค่ะโดยตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะเราได้ทำการหล่อแม่พิมพ์เทียนออกมาให้สำหรับบุคลากรและนักศึกษาได้ใช้สำหรับในการหล่อเทียนค่ะ
หลังจากที่ต้นเทียนนี้ได้เสร็จสิ้นการร่วมกิจกรรมกันแล้วอะค่ะ จะนำไปถวายที่ใดบ้างค่ะ
ต้นเทียนนี้นะคะจะนำไปถวายใน2วัดแล้วก็ใน2วันนะคะ โดยในวันที่ 19 กรกฎาคมค่ะ จะนำไปถวายที่วัดป่าเขาภูวนารามนะคะ หรือวัดเนตรดีตรงอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ ส่วนวันที่ 21 กรกฎาคมค่ะ จะนำไปถวายที่วัดเขาบางพระค่ะ
นอกเหนือจากที่เขตพื้นที่บางพระมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนั้น ยังได้ร่วมจัดการสืบสานพระพุทธศาสนา ผ่านโครงการในการหล่อเทียนพรรษาประจำปี 2564 แล้วนะคะ ในวิทยาเขตจันทบุรีก็เช่นเดียวกันค่ะ ได้จัดกิจกรรมในการหล่อเทียนพรรษาขึ้น เพื่อเป็นการสืบสานและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาภายในจังหวัดจันทบุรีค่ะ วันที่ 16 กรกฎาคม 2564 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรี จัดพิธีหล่อเทียนพรรษา เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีถวายเทียนพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2564 พร้อมถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวน 9 รูป เพื่อให้ระลึกถึงความสำคัญของการหล่อเทียนพรรษา และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของไทย เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษา ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 กรกฎาคม 2564 โดยมีดร.จตุพร อรุณกมลศรี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ประจำวิทยาเขตจันทบุรี เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา ร่วมหล่อเทียนพรรษาจำนวน 2 ต้น ณ ห้องพวงสร้อย อาคารศูนย์ประชุมราชมงคลตะวันออก จังหวัดจันทบุรี
อุตสาหกรรมล้ำหน้าวิชาการพาณิชยการชื่อเสียงก้องเกรียงไกรการเกษตรศิลปะคกรรมนา
อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถได้ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานณศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงกรุงเทพมหานครค่ะ กิจกรรมส่งมอบกำลังใจสำหรับบุคลากรทางการแพทย์จัดขึ้นเป็นกิจกรรมที่ 1 ในวันอังคารที่ 6 กรกฎาคม 2564 โดยมีท่านรองศาสตราจารย์ดร.ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ได้เข้าร่วมมอบกำลังใจให้กับคุณหมอ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน ที่ปฏิบัติงานณสำนักอนามัยหน่วยฉีดวัคซีนโควิด -19 กลุ่มกรุงเทพกลางจากสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งมีสถิติตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน ส่งผลให้บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งมีอยู่จำนวนจำกัดนั้น ยังต้องทำงานอย่างหนัก ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก จึงขอร่วมส่งกำลังใจไปยังเหล่าบุคลากรทางการแพทย์ นักรบชุดขาว ทุกภาคส่วน ให้มีกำลังใจในการปฏิบัติงาน และปลอดจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในครั้งนี้ไปด้วยกัน ส่วนกิจกรรมที่ 2 นั้นจัดขึ้นในวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 โดยทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถนำโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.คณาทิพย์จิรสัญญาณสกุล คณบดีคณะศิลปศาสตร์ รักษาราชการแทนรองอธิการบดี เข้าร่วมให้กำลังใจกับหน่วยแพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ณ ศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง อาคารกีฬาเวช 2 สำนักอนามัย ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19
ครับในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คณาทิพย์จิรสัญญาสกุลคณบดีคณะศิลปศาสตร์รักษาราชการแทนรองอธิการบดี วันนี้ได้มีโอกาสนำสิ่งของอาหารนะครับมาช่วยทีมบุคลากรทางการแพทย์ที่มาช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคโควิด -19 ในครั้งนี้ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงที่พวกเราต้องระดมกัน วันนี้ด้วยบุคลากรของวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยทุกคนได้ร่วมใจกันรับนำอาหารของว่างมาให้ทีมบุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจทั้งหมดนี้เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้มีเรี่ยวมีแรงที่จะช่วยฟันฝ่าอุปสรรคในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
และปิดท้ายกิจกรรมในการส่งมอบกำลังใจสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในวันที่ 9 และ 10 กรกฎาคม 2564 โดยมีนายธีรศักดิ์หนูเมฆหัวหน้างานพัฒนานักศึกษาพร้อมบุคลากรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถเป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยเขตพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถเข้าร่วมให้กำลังใจและนำอาหารว่างไปมอบให้กับหน่วยแพทย์พยาบาลรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์จำนวน 200 ชุด ณ ศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง อาคารกีฬาเวช 2 ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันนี้นะคะมาตรการโควิด -19 นั้นเราได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดค่ะ ดังนั้นกิจกรรมที่เป็นหนึ่งในการมีส่วนร่วมของนักศึกษา โดยเฉพาะนักศึกษาที่พักภายในหอพักภายในมหาวิทยาลัย ที่เราได้ผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนนั้น ก็เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์แล้วก็อยู่ภายใต้มาตรการที่เคร่งครัดเช่นเดียวกัน อย่างเช่น กิจกรรมเด็กหอขออาสาค่ะ
ขวัญนำเทคโนโลยีราช
สวัสดีค่ะ วันนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกของเรานะคะ มีกิจกรรมดีๆค่ะ จากน้องๆนักศึกษาที่พักอยู่ในหอพักภายในค่ะ ที่นี่นะคะเรียกว่าอาคารบัวสวรรค์ค่ะ และกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะ เป็น first step ของน้องๆที่พักอาศัยอยู่ในหอในแห่งนี้ค่ะ เราจะมารวมกันทำกิจกรรมดีๆ ผ่านกิจกรรมจิตอาสานะคะ แล้วก็กิจกรรมนี้เราจะเริ่มต้นแล้วก็ให้ชื่อว่าเด็กหอขออาสาค่ะ ซึ่งนี่ไม่ใช่เป็นเพียงกิจกรรมที่ทำขึ้นแล้วก็จบลงเท่านั้นนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากกิจกรรมที่เราจะมาช่วยกันทำความสะอาดหอพักภายใน เพื่อเป็นการสร้างที่อยู่อาศัยที่น่าอยู่ให้กับพวกเราแล้วนะคะ กิจกรรมอื่นๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ เช่นร้องเพลงหรือว่าจิตสาธารณะอื่นๆนะคะ ที่เป็นทั้งภายใน แล้วก็ภายนอกมหาวิทยาลัยที่เราจะมาทำร่วมกันค่ะ เพื่อสานสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวอย่าง ให้เป็นคนดีแล้วก็คนเก่งของมหาวิทยาลัยต่อไป อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่วันนี้น้องๆมาทำกิจกรรมกันนะคะ เราให้น้องๆช่วยกันทำความสะอาดบริเวณรอบๆหอนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นเนาะเราช่วยกันเอาน้ำนะคะ ที่ได้รับการดูแลมาจากอบต.บางพระนะคะพี่ๆทีมงานในวันนี้มาหลายคนมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพี่รู้สึกไงบ้างที่ได้มีส่วนร่วมกับน้องๆแล้วก็เห็นน้องๆทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะ
ก็ยินดีนะที่ก็มันเป็นมิติดีนะที่เราได้ทำงานร่วมกันนะครับ จะได้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเวลามีอะไรก็จะได้กล้าที่จะแจ้งกล้าที่จะประสานงานกันนะครับผมจะได้รู้พื้นที่ด้วยครับสำคัญเลย เวลามีเหตุเราจะได้เข้ามาได้
ค่ะ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทีมงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระด้วยนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์กับเด็กๆนักศึกษาหอในแล้วก็ราชมงคลตะวันออกขอบคุณค่ะ สมมติว่าให้เป็นของขวัญเป็นรางวัลสำหรับการทำดีของน้องๆทุกคนในวันนี้นะคะพี่อยากให้หนึ่งข้อถ้าเกิดว่าเป็นเด็กหอในเนี่ยอยากที่จะได้รับอะไรบ้างนอกเหนือจากสิทธิ์ที่เราได้รับอยู่ตอนนี้ค่ะ
เพิ่มต้นไม้ค่ะ จะได้เกิดความร่มเย็นมากขึ้นค่ะ
อยากให้หอนี้สะอาดมากขึ้น แล้วก็แบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีขึ้นค่ะ
ฝากเชิญชวนน้องๆหน่อย
ขอเชิญชวนน้องๆนะครับ ที่มีจิตอาสานะครับ มาทำความสะอาดเนาะเริ่มจากหอในเรานี่แหละนะครับผมโอเค
การสร้างภูมิคุ้มกันหมู่โดยการรับวัคซีนเข็มแรกที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนั้น ได้ให้อาจารย์บุคลากรและนักศึกษา ทั้งในเขตพื้นที่บางพระและวิทยาเขตจันทบุรีนะคะ ได้รับวัคซีนกันตั้งแต่ช่วงวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาและวันที่ 12 กรกฎาคม เพื่อให้ทุกคนนั้นผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 นี้ด้วยวัคซีนเข็มแรกไปด้วยกันค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่บางพระจังหวัดชลบุรีนำบุคลากรและนักศึกษาเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มแรก เพื่อเพิ่มภูมิป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม 2564 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่บางพระจังหวัดชลบุรี ได้นำบุคลากรและนักศึกษารวมทั้งสิ้น 380 คน เดินทางเข้ารับการฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ตามที่ได้รับจัดสรรโควต้า จากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว ซึ่งเป็นการฉีดวัคซีนรอบที่ 1 จำนวน 380 โดส ณ อาคารวิจัยทางการแพทย์ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก มีความห่วงใยในสวัสดิภาพของนักศึกษา บุคลากร และอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง รวมทั้งยังเป็นการตอบรับนโยบายของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้ส่งมอบวัคซีนและได้รับวัคซีนให้กับบุคลากรและนักศึกษา รวมถึงดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไวรัสโคโรนา 2019 นี้อย่างครบถ้วน เพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าว รวมถึงการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับนักศึกษา คณาจารย์และบุคลากร ทั้งนี้มหาวิทยาลัยได้เร่งดำเนินการผลักดันให้นักศึกษาและบุคลากรได้รับวัคซีนอย่างครบถ้วนโดยเร็วที่สุดในการฉีดวัคซีนรอบที่ 2 ในครั้งถัดไป ถึงแม้สถานการณ์ของโรคโควิด -19 นั้นจะมีความรุนแรงขึ้นหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกก็ยังให้ความสำคัญกับการเดินหน้านะคะ บริหารจัดการแล้วก็นำนโยบายต่างๆมาผลักดัน โดยการประชุมแล้วก็การเข้าร่วมหารือหลายๆเวทีนะคะ เพื่อที่จะกลับมาพัฒนามหาวิทยาลัยให้เดินหน้าต่อไปค่ะ วันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคม 2564 รองศาสตราจารย์ ดร.ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พร้อมด้วยนางสาวชนชยาคงสมมาตร รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี และนางสาวภัคมลคงสมมาตร รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองนโยบายและแผน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมชี้แจงงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ผ่านระบบออนไลน์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมวันวิสาชั้น 8 อาคารสรรพวิทย์บริการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 รองศาสตราจารย์ ดร.ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พร้อมด้วยนางสาวชนชยาคงสมมาตร รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี และนางสาวภัคมลคงสมมาตร รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองนโยบายและแผน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมชี้แจงงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ต่อคณะอนุกรรมาธิการด้านการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ ห้อง CA 408 โซนกลาง ชั้น 4 ตึกสส.อาคารรัฐสภา วันพุธที่ 14 กรกฎาคม 2564 รองศาสตราจารย์ ดร.ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พร้อมด้วยนางสาวชนชยาคงสมมาตร รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี นายทัศพันธ์สุวรรณทัศน์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมชี้แจงงบประมาณรายจ่ายแผนบูรณาการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ต่อคณะอนุกรรมการ ณ ห้อง CA 405 โซนกลาง ชั้น 4 ตึกสส.อาคารรัฐสภา อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้น้องๆนักศึกษาทุกๆคนห่างไกลจากยาเสพติด ภายใต้โครงการ To be Number One ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนั้นให้ความสำคัญและก็ผลักดันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ โดยโครงการ To be Number One นั้นได้จัดขึ้นในปีพุทธศักราช 2564 แบ่งออกเป็นทั้งสิ้น 3 กิจกรรมด้วยกันนะคะ โดยมีการแบ่งกิจกรรมออกเป็น 3 ช่วง เริ่มตั้งแต่การจัดโครงการในการดูแลและใส่ใจนักศึกษาทุกคนให้ห่างไกลยาเสพติด ภายใต้โครงการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เยาวชนรุ่นใหม่ไม่พึ่งยาเสพติด ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือปปส.ภาค 2 จังหวัดชลบุรี เป็นกิจกรรมในการให้ความรู้และให้ความสำคัญกับนักศึกษา เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจห่างไกลจากยาเสพติด กิจกรรมที่ 2 เป็นโครงการอบรมพัฒนาแกนนำสมาชิก To be Number One นะคะ ซึ่งร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีค่ะ เพื่อที่จะนำเอานักศึกษาและบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการให้ความรู้และเป็นการเพิ่มพัฒนาและเพิ่มทักษะในด้านการมีส่วนร่วม เพื่อประกอบกิจกรรมกับส่วนภายนอก ส่วนกิจกรรมที่ 3 เป็นกิจกรรมพัฒนาแกนนำในการให้คำปรึกษาหรือศูนย์เพื่อนใจค่ะ เป็นการปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ ภายใต้โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ซึ่งโครงการทั้ง 3 กิจกรรมนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน และผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก กิจกรรมสุดท้ายนะคะเป็นกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ค่ะกับการร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆนักศึกษาและคณาจารย์นะคะในการนำทีมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกไปคว้ารางวัลระดับภาคตะวันออกค่ะในกิจกรรมและโครงการ U2T ค่ะเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุพจน์ สายแก้ว อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานกรรมการในการเปิดการแข่งขัน U2T แมกกาทอนภูมิภาคภาคตะวันออก ซึ่งจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 12-13 กรกฎาคม 2564 ในโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบล ซึ่งมีทีมในการเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 41 ทีม การประกวดและการแข่งขันในรอบภูมิภาคนี้จัดขึ้นในวันที่ 12-13 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาทั้งนี้ทั้งสองทีมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนั้น ประกอบไปด้วย U2T ตำบลกองดิน การแข่งขันท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมล้ำๆผ่าน AR และอีกหนึ่งทีมคือ U2T ตำบลวังว่า เปลือกทุเรียนมีค่าวังว่าโกรกรีน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภูมิภาค ได้แก่โล่รางวัลและเงินรางวัล รวมถึงเกียรติบัตร เพื่อเป็นการแสดงศักยภาพให้เห็นว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนี้ ได้นำทีมเข้าประกวดแข่งขันจนได้เป็นรางวัลที่ดีที่สุด นั่นคือรางวัลจากความรู้สู่ชุมชน และนี่ก็คือกิจกรรมและโครงการทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายใต้รอบรั้วราชมงคลตะวันออกในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนกรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาค่ะ และเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้จะมีการพัฒนาแล้วก็มีอะไรมานำเสนออีก ติดตามใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ RMUTTO on Air ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล